ไก่ KKU1 low uric low cholesterol low fat ไก่เนื้อที่ตลาดเขากินกันเนื้อมันจะยุ่ย พอมาเป็น KKU1 เนื้อมันจะเหนียวหนึบขึ้นมานิดนึง เกิดจากแม่พันธุ์สร้อยนิล KKU 50 ไข่มุกอีสาน KKU 50 และสร้อยเพชร KKU 50 พ่อพันธุ์ก็จะเป็นสายพ่อพันธุ์ไก่เนื้อ KKU1 โตไวกว่า แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงในระบบ EVAP เลี้ยงระบบเปิดก็ได้ EVAP ก็คือโรงเรือนระบบปิดที่มีการควบคุมอุณหภูมิความชื้น เวลาอากาศร้อนมันก็จะทำงานของมันเอง ถ้าไก่ไซส์โลโล2เขาก็จะทำไก่ย่างครับ ประมาณถึง 2 โลเขาก็จะไปชำแหละขาย ถ้าจะเลี้ยงไซส์ประมาณโลถึงโล2นี่จะเลี้ยงประมาณ 6 สัปดาห์ครับ ไก่บ้านจะใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 80-90 วัน ถึงจะได้โลนึง ไก่ประชารัฐเขาจะมาทำ MOU กับศูนย์ไก่พื้นเมือง แล้วเขาจะมารับลูกไก่จากเราตัวละ 20 บาท แล้วเขาจะไปเลี้ยงไปจัดการไปขุน แล้วก็ขายเองของเขา สัปดาห์หนึ่งผมก็ผลิตอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ 1,500 ถึง 1,000 2,000 ตัว เขาก็จะมารับทุกวันศุกร์ เกษตรกรรายหนึ่งก็เลี้ยงประมาณ 300 ตัวครับ ศูนย์เราก็จัดฝึกอบรมอยู่ครับ จะทำหนังสือแจ้งไปให้เกษตรกรที่สนใจ ก็จะมีการฝึกอบรม แล้วก็มาดูการฟักไข่ การอนุบาลลูกไก่ การผสมเทียม ครบวงจรเลยครับ ไก่ KKU1 เป็นไก่ที่เลี้ยงง่ายโตไว ความต้องการของการตลาดสูงอยู่ อยากให้มาเลี้ยงกันเยอะๆครับ